สวัสดีครับวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกับ soccer เก้าเก้า ครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับหยิบยกในรายการของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับช่วงเวลาทุ่มครึ่งครับจะมีอาร์เซนอลนะครับพบกับคริสตัล พาเลซครับก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในวันนี้การขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันครับก่อนอื่นนะครับเราไปดูสถิติสามนัดที่เคยเจอกันครับสำหรับตัวนี้เนี่ยอาร์เซนอลชนะไปทั้งสามนัดครับเกมล่าสุดที่บ้านของคริสตัล พาเลซนะครับเป็นฝ่ายแพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งไปดูฝั่งเจ้าบ้านครับห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ถึงสามนัดครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับกุนซือของมิเกล อาร์เตต้าครับความพร้อมก่อนลงเตะวันนี้จะไม่สามารถใช้งานโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่นะครับเทเคโรโจมิยาสุนะครับเป็นสองแข้งที่ติดภารกิจรับใช้ชาติทั้งคู่นะครับเช่นเดียวกับโยเรียนชิมเบอร์นะครับโทมัสปาเต้ฟาบิโอเวล่านะครับก็เป็นเหล่าบรรดาตัวเจ็บหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดีครับคาดว่าเกมวันนี้อาร์เตต้าจะวางหมากระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยจะมีบุกโยซาก้ากาเบรียลเฮซุสกับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับผนึกกำลังลากสกอร์ในแดนหน้าตามระเบียบครับ
ก่อนจะไปดูฝั่งทีมเยือนกันนะครับ ตอนนี้ทางเว็บไซต์ soccer เก้าเก้า นะครับ มีช่องทางดูบอลสดดูบอลฟรีกันแล้วนะครับ อย่าลืมเข้ามาหมั่นเข้ามาสนุกกันได้ครับ ในลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ หรือแอดไลน์ แอท ซ็อกเกอร์ หนึ่ง ได้เลยครับ
ไปดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับตอนนี้ห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนัดครับเกมล่าสุดไปแพ้ทางด้านของเอเวอร์ตันมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สำหรับฝั่งทีมเยือนนะครับปราสาทเรือนแก้วของกุนซือโรฮัสสันนะครับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานจอร์แดนอายิวนะครับตัวรุกคนสำคัญเพราะว่าติดภารกิจรับใช้ชาติครับเช่นเดียวกับเจสุรันซักคายีนะครับมิเชลโอริเช่นะครับชิคดูกูเรจูเอลวอร์ดครับและดรอปโฮดิงนะครับเป็นเหล่าบรรดาแข้งเนี่ยที่ลงช่วยทีมไม่ได้ครับแน่นอนครับว่าปูรอยนะเขาจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยจะมียองฟิลิปมาเตต้าออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าล่าตาข่ายตามระเบียบครับสำหรับคู่คืนนี้เป็นลอนดอนดาร์บี้นะครับนัดนี้ดูเหมือนว่าเป็นปัญหาหนักเนี่ยตกไปอยู่ฝั่งของอาร์เซนอลมากกว่านะครับเพราะช่วงหลังฟอร์มก็ว่าแย่แล้วนะครับด้วยการแพ้มาสามนัดท้ายทุกรายการและไม่ชนะใครเลยครับตลอดสี่ครั้งที่ผ่านมาเสมอหนึ่งนะครับ การเสียผู้เล่นให้กับอาการบาดเจ็บและก็ติดภารกิจรับใช้ชาติเนี่ยซึ่งถือว่ากระทบหนักพอสมควรนะครับจริงอยู่ครับที่อาคันโทกะอย่างพาเลตนะครับก็เหนื่อยต่อเนื่องมาเหมือนกันนะครับจนการลงเตะ เอฟ เอ ครับรีเพย์เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเผชิญหน้ากับพี่บิ๊กอย่างไอ้ปืนใหญ่พวกเขาสู้ยิบตาทุกเกมนะครับยิ่งเป็นเทคนิคของรอยฮอดสันยิ่งมีความเขี้ยวมากขึ้นนะครับฉะนั้นครับพิจารณาจากภาพรวมและก็แฮนดิแคปที่เปิดมาตัวนี้ผมขอแนะนำอยู่รองดีกว่านะครับสกอร์ที่คาดครับจบลงที่อาร์เซนอลชนะไปสองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นครับ
ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ในวันนี้นะครับหากท่านไหนครับต้องการอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับทาง soccer99 ครับสามารถ เข้ามาได้ครับในลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับจะมีกลุ่มแจกทีเด็ดและอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ